มีคนบอกว่าทำรั้วแบบนี้ไม่ถึงครึ่งปีรับรองสนิมกินแน่ เรื่องสนิมเนี่ยกินแน่นอนครับ แต่ไม่ใช่ครึ่งปีนะ 4-5 ปี อย่างตรงนี้ก็ใช้วัสดุแบบเดียวกันครับ 3 ปีละไม่ได้ทาสีด้วย วิธีการช่วยลดการเกิดสนิมเนี่ยเวลาที่เราติดตั้งแปสำเร็จครับ อย่าติดตั้งกับพื้นครับ ให้ยกลอยนิดนึง เพราะความชื้นในดินเนี่ยจะทำให้เป็นสนิมง่ายครับ อย่างที่2คือพ่นสีหรือทาสีกันสนิมนะครับ เพื่อป้องกันการออกซิไดซ์ของเหล็ก หลักการเกิดสนิมคือเหล็กน้ำอากาศถ้ามันเจอกันจะเกิดสนิม ดังนั้นพวกสีกันสนิมจะป้องกันไม่ให้น้ำโดนกับเนื้อเหล็กโดยตรงครับ ถึงมันจะเป็นเหล็กบางนะ มันชุบซิงค์แล้วก็พ่นสีแล้วเนี่ยจะกันสนิมได้ระดับหนึ่งครับ คุ้นๆใช่ไหมวัสดุเหมือนอะไร เหมือนหลังคาสังกะสีครับ ใช่ครับหลังคาสังกะสีแบบเดียวกับที่เราไว้บังแดดบังฝนนั่นแหละ แล้วถ้าปักดินเลยไม่ทาสีกันสนิมจะเป็นยังไง นี่ไง อันเนี้ยผมปักดินไว้ 5 ปีละรดน้ำต้นไม้ทุกวันด้วยนะ จะขึ้นสนิมประมาณนี้ครับ เดี๋ยวถอนออกมาให้ดูนะ อันนี้คือทำเสารั้วล้อมต้นไม้ไว้นานละ นี่ 5 ปีไม่ทาสีกันสนิมปักไว้ในดินแช่น้ำโดนน้ำทุกวันจะประมาณนี้ครับ เห็นไหมว่าส่วนที่อยู่ใต้ดินน่ะจะเป็นสนิมมากกว่าส่วนที่อยู่ข้างบน แล้วสำหรับผมนะครับรั้วแบบนี้มันก็ดีกว่ารั้วลวดหนามครับ แล้วรั้วแบบนี้ก็ไม่ใช่รั้วที่อยู่ได้ถาวรนะครับ แต่ถ้าเราทำเองได้มันเสียเมื่อไหร่ก็ซ่อมเองได้เลยครับ